พื้นที่ทั้งหมด3ไร่ค่ะก็แบ่งเป็น30
สาม
30 30 10 ตาม
จังไดครับอธิบายนิดนึง
ก็คือเป็นโคก
ครับ
30นา 30สวน30 แล้วก็ที่พัก10เป็นพื้นที่นา
ครับ ครับ ครับ
โน้นไหมค่ะนาโคกกระถินเทพาค่ะโตเร็ว
กฐินเทพาดี โอ
ค่ะเป็นไม้ชนิดแรกที่เลือกเบิ่งจากพ่อคำเดืองล่ะค่ะเลือกเพราะว่าเขาโตเร็วมันเป็นไม้ใส่ซอยได้กิ่งก้านเขาก็เอาไปเฮ็ดทานได้ไม้ไผ่เลี้ยงพี่น้องอายุ2
้ ครับ
ปีเบิ่งดูล่ะป๊าดพุ่นน่ะแกงแซ่บหวานพี่น้อง
แกงแซ่บเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามมาเบิงแปลง โคกหนองนาครับเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน ส่วนด้านในสิเป็นจังไดนะครับมีวิธีการเฮ็ดจังได เฮ็ดดีหลายพี่น้อง บริหารก็ดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องแนะนำตัวนะครับผม
นินค่ะสวนป่านาร่มเก้านิรดาพลอยฉายแสงค่ะ
ครับผมน้องนินเนาะ
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงครับนี่ ป้ายสวนที่เขียนว่าสวนป่านาร่มเกล้าตามเท้าพ่อนี่ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ป้ายสวนก็คือ สวนป่าก็คือเป็นตั้งใจว่าสิขุดเป็นโคกหนองนาค่ะเป็นสวนป่าแล้วก็นาร่มเกล้านี่ก็คือ
ครับ
ตามที่เขาอ่านตามความหมายเนาะค่ะตามเท้าพ่อคือ
ครับ
ร.9 รัชกาลที่9 ค่ะ
อ๋อ ครับผมพื้นที่หม่องนี้ทั้งหมดจักไรครับน้องนิน
พื้นที่ทั้งหมด3ไร่ค่ะ
3 ไร่ดี
ค่ะ
อ๋อ3 ไร่แล้วออกแบบบริเวณพื้นที่จังไดครับนี่
ก็แบ่งเป็น30 30 30 10 ตาม
จังไดครับอธิบายนิดนึง
ก็คือเป็นโคก
ครับ
30นา 30สวน30 แล้วก็ที่พัก10ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อทั้งหมด3 ไร่เนาะ
ก็ประมาณค่ะ3ไร่
อ๋อน้ำกำลังเต็มเลยเนาะ
น้ำกำลังมีค่ะแต่ว่าปีที่แล้วหลายกว่านี้
ครับผมน้องนินเห็นมาจากปีแล้วครับนี่
ปีนี้เข้าปีที่3ค่ะเริ่มขุดวันที่11มีนา
ปีที่3 ครับ
2564ค่ะ
ครับแล้วแปลงนี้ตะกี้เป็นแปลงอีหยังครับ
เป็นพื้นที่นา
ครับ
โน้นไหมค่ะนาโคก
อืม
ประมาณนี้คือเป็นนาอย่างเดียวเลยค่ะแต่ว่าสมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นหมองนี้เป็น
ครับ
สวนของป่าพยุง
ครับ
ค่ะเป็นป่าพยุง
อ๋อเป็นป่าพยุงเก่าป่ะ
ค่ะเป็นป่าพยุงเก่าแม่น
แล้วเฮ็ดข้าวได้ผลผลิตป่ะ
ได้ก็ตาม ทั้งหมดนี่ปีก่อนที่มาเฮ็ดนะคะ จริงๆเพิ่นเฮ็ดรวมเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้แยก เฮ็ด 11 ไร่ได้ 60 เอ้ย ได้ 60 ถุง
ครับผม
ค่ะ ได้ 60 ถุงปุ๋ยค่ะ แต่ว่าตอนนินน่ะเป็นเด็กน้อยอ่ะ เพิ่นแบบสารเคมีมันบ่ทันได้มีหยังจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ได้ 100 ถุงปุ๋ยขึ้นอยู่
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าที่นี่นินมาเฮ็ดแบบนี้ก็คืออยากให้มันกลับเป็นคือเก่า
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าได้ผลผลิต
ค่ะ ได้ผลผลิต
แล้วในเรื่องของน้ำนี่ครับ
น้ำนี่บ่มีเลยค่ะ
เอาติ
น้ำหม่องนี้บ่มีเลย
อ๋อ
ยกเว้นหน้าฝนที่ก็มีประปราย เพราะว่ามันเป็นที่โนนเนาะค่ะก็สิชุ่มชื้นตามปกติของไฮ่นา
ครับ
ที่มีก็เพราะว่าเพิ่นไถลึก ก็คันแทนา ถ้าเฮายืนตอนนั้นก็เพียงนี้
ครับ
ค่ะ ก็คือมันก็มีประปรายตามพื้นที่ ก็คือหน้าแล้งนี่ก็คือแห้งเป็นทรายเลยค่ะ
แล้วคิดจั่งใดคือได้เอาพื้นที่หม่องนี้มาขุดเป็นโคกหนองนาครับ
ขั้นแรกนะคะ ขั้นแรกนี่ก็คือเกิดจาก คือเฮาเมื่อยกับการเฮ็ดงาน
อ๋อ
เริ่มแรกนี่อยากเว้าแฮงพี่น้อง
ครับ
<laughs> ค่ะ อยากเว้าแฮงก็คือว่าเมื่อยจากการเป็นลูกจ้าง จากการเป็นลูกจ้างเมื่อยก็เลยได้หมู่เพื่อนรักสองคนคือขอเอ่ยถึงคือ
ครับ ครับ
เพื่อนอุ๋ยกับเพื่อนแต้ม
ครับ
ค่ะ ที่แนะนำหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ เรียนมานำกันตั้งแต่ ป.1 เขาเลยบอกว่า ถ้ามึงเมื่อยหลาย มึงลองไปฟังอาจารย์โจรจันไดเว้าเบิ่ง หมู่บอกแบบนี้
ครับ
เริ่มต้นคือไปฟังประมาณสองสามคลิปค่ะ
ครับ
ฟังจนถึงเพิ่นเว้าถึงบ้านดินเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอยากมีโอกาสไปหาอาจารย์อยู่ แต่บ่เคยพ้อจักเทื่อค่ะอยากไป
ครับ
แล้วก็เริ่มแรก เริ่มฟังเพิ่นสองสามคลิปแล้วก็ลามไปเรื่อยๆ ไปฟังอาจารย์ยักษ์
ครับ
ค่ะ มาบเอื้อม มาบเอื้อง
มาบเอื้อง
ค่ะ มาบเอื้อง ที่เพิ่นไปขุดดินดานไหมคะ
ครับ
เพิ่นเริ่มเฮ็ด เฮ้ย เฮาก็เลยมาเกิดไอเดีย เอ้ย นากูบ่ได้เป็นดินดานคือเพิ่น นาเฮา เฮาต้องเฮ็ดได้นี่หว่า ประมาณนี้ค่ะ
นั่นคือจุดเปลี่ยน
แม่น ก็เลยจุดเปลี่ยน แล้วก็ไปเบิ่งอีกอาจารย์ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ปัญญา
ภูริเวคิน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไปดูการขุดคลองไส้ไก่
ครับ
แต่ว่าของเพิ่นน่ะยังบ่ทันได้ขุดคลองใหญ่ไหมคะ เพิ่นเพิ่นขุดเป็นแบบอย่างเล็กน้อยๆ
ครับ
ให้เบิ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่เกิดแรงบันดาลใจที่สุดคือเพิ่นเว้าถึงในหลวง ร.9 ค่ะ อยากสืบต่อ
ครับ
<laughs> เว้ามากะสิไห้
ครับ
ค่ะ เฮาเป็นสามัญชนผู้หนึ่งที่อยากตอบแทนพ่อ
ครับ
ค่ะ คือเฮาสิเฮ็ดอีหยังได้จั่งซี้นะ ก็เลยลองมาเฮ็ดตรงนี้เบิ่ง เริ่มเงินลงทุนเฮ็ดเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่แบบเมื่อยเนาะ ที่แบบบ่มีเงินลงทุน อุ้ย มาขุดจั่งซี้ 200,000 300,000 มันต้องมีเงินหยังเสีย
ครับ
ขอเฮามีใจก่อนค่ะ มีใจก่อน นินเริ่มที่เงินแค่ 3,000 บาท
ฮะ
3,000 บาท
3,000 บาทเนี่ย
ค่ะ ยืมเพิ่นมาพร้อม
แล้ว 3,000 บาทได้อีหยังเนี่ยนี่
ขุดปรับพื้นที่ถนนค่ะ
อ๋อ
พื้นที่ถนนตรงนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ตรง ลงแรกๆเลยปรับถนนก่อน
ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วแสดงว่านี้ยังเฮ็ดงานประจำอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะยังเฮ็ดงานประจำอยู่
อ๋อเฮ็ดอยู่ไสครับ
เฮ็ดอยู่สมุทรสาครค่ะ เที่ยวมาดูสวนตอนเฮ็ดใหม่ๆก็คือเดือนละ2
อ๋อ
ครั้ง
เดือนละ2 ครั้ง
ค่ะไม่มีรถประจำตัว
ครับ
<laughs> จากสมุทรสาครเดินทางมาโดยรถทัวร์
ครับ
นั่งรถตู้จากสมุทรสาครไปหมอชิดแล้วก็นั่งหมอชิดมาที่สารคามแล้วก็นั่งรถมอไซค์เข้าบ้านวินมอไซค์
ครับ ครับ
ค่ะลางเทื่อก็เดินทางโดยรถตู้จากสมุทรสาครมาเบิงสวนค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วบอกว่า <coughs> เริ่มต้นจาก 3,000แล้วเฮ็ดงานประจำอยู่แล้วที่ว่าได้สระได้คลองใส่ไก่หมู่นี่เด้ครับเฮ็ดจั่งใด
อันนี้ก็คือเฮาก็เริ่มมาขุดเนาะค่ะแล้วเฮาก็มาเบิงพื้นที่เบิงพื้นที่แรกๆนี่เบิงภูมิ
อ๋อ ครับ
บริบทพื้นที่ของเราก่อนโดยปรึกษาอาจารย์
ครับ ครับ
ที่เอ่ยถึงบ่ได้ก็คือพี่ยุทธพี่นาง
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปเบิงสวน
อืม
แหละไร่นาป่าตาเสริฐเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกคนนึงที่ก่อนสิมาพบอ้ายกับเอื้อยก็คือที่เว้าบ่ได้บ่ถึงเว้าถึงบ่ได้เลยก็คือพี่อัง
อ๋อครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะกิตติพลลำค่ะ
กิติโพรัมครับ
ต้องขอบคุณพี่อังขอบคุณอ้ายขอบคุณพี่นาง
ครับ
นะคะที่แบบแนะนำ
ครับ
คือพี่อังนี่เป็นคนที่แนะนำทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างเลยปรึกษาพี่ผ่านทางแชทโทรคุยกันเกือบทุกวันแรกๆที่ทำ
อื ม ครับ
แล้วก็ขยับมาดูเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือพี่ อะไรนะที่สามอาชีพ
พี่เปียก
พี่เปียบค่ะ <laughs> ต้องขอบคุณช่องพี่เปียบช่องสามอาชีพที่นินได้ดูได้เบิ้งแล้วก็ศึกษาค่ะแล้วก็
อ๋อ ครับ ครับ อืม
มาเจออ้าย
ครับ
ค่ะมาเจอพื้นที่อ้ายแล้วก็ได้ปรึกษาอ้ายว่าสิเอา สิขุดแบบใดจังใดอ้ายก็แนะนำค่ะ
อ๋อ ในการขุดนี่นินมีประสบการณ์ในการขุดบ่ ในการออกแบบพื้นที่เรามีประสบการณ์บ่
บอค่ะไม่มีเลยคือดูจาก
อ๋อ
แล้วก็ปรึกษาดูจากสื่อแล้วก็ปรึกษาอ้าย
ครับ ครับ
จากปรึกษาพี่นางพี่ยุนแล้วก็ได้ไปเจอ อาจารย์อีกท่านหนึ่งคือพี่ผอ.แก้วแล้วก็ได้ไปค่ะได้ไปฝึกอบรมการออกแบบพื้นที่กับท่านนะคะ
อ๋ออาจารย์แก้วครับ ครับ
ท่านก็ให้คำแนะนำมาหลายเติบ
ครับ
แล้วก็ลองมาเขียน วาดภาพเองเบิง
ครับ
แล้วก็ส่งให้อาจารย์เบิงแล้วก็ให้ทีมขุด คือน้องโทนเบิงให้
ครับทีมขุดเป็นไงครับทีมขุด
ค่ะ ทีมขุดดีมาก
ที่
<laughs> ดีใจดีค่ะแล้วก็
อ๋อ
เริ่มที่ไอถามเนาะที่ว่ามาขุดได้จังใดก็คือแบบ
ครับ ครับ
ก็ ขอออกตัวนิดนึงว่าขุดโดยการใส่เงินของเจ้าของแต่ว่าขอผ่อน ค่ะขอผ่อนให้น้องเป็นเดือนๆ
อ๋อ โคกหนองนาเงินผ่อนติ
ใช่ค่ะ ขอผ่อนโดยที่ว่าค่ากำปั้นมีใจอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเจ้
มีใจอย่างเดียวค่ะมีใจอย่างเดียว
อ๋อ นะ
ค่ะ
อ๋อขอพรกับผู้ใด
ขอผ่อนกับน้องโทน
อ๋อทีมงานแมคโครน่ะ
ใช่ค่ะทีมงานแมคโคร
โอ้แสดงว่าคันเฮาได้ทีมงานแมคโครที่ดีนี่ผลงานออกมาก็ดี
แมนค่ะ แมนค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเอาใจแลกใจแม่นบ่
แมนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาก
อ๋อ
น้องมี2,000ก็ให้ก่อนได้
ครับ
5,000แต่ว่าอย่าไปผ่อนเพิ่นมาเลย <laughs> แล้วน้องต้องลงทุนเรื่องน้ำมันเนาะอันนี้คือใจแลกใจเพิ่นว่าเอื้อยนี่อยู่ใกล้ค่ะ
เออๆๆ ครับ
น้องก็อยู่แกดำเนาะ
ครับ
นิ้นก็อยู่วาปี
ครับผม
ค่ะ
แล้วความรู้ทั้งเบิดที่นินกล้าตัดสินใจเฮ็ดหม้องนี้เนี่ยไปอบรมไสมาก่อนบ่
มีอบรมกับอาจารย์ป่าค่ะแต่ว่าอาจจะจำบ่ได้ว่ารุ่นที่เท่าใดเพิ่นก็บอกเรื่องดินเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
เรื่องคุณภาพของดินได้เยอะค่ะเรื่องทำเกษตร
อื ม
อินทรีย์กับเกษตรอะไรนะที่เขา ทำเป็นปลูกมะนาวเป็นรูปการ์ตูนอะไรนั่นนะคะ
อืมครับ
นั่นแหละเกษตรแฟนซีเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็สิประมาณนั้นแล้วก็ไปอบรมที่สวนอาจารย์ผอ.แก้ว
อื
เนาะ
ม
ค่ะสองที่
โอ้ พ่อหลายเอ๊ยอาจารย์หลายตัวคั่นน่ะ
<laughs> อาจารย์หลายก็แนะนำอาจารย์อีกอย่างหนึ่งคือเบิงอีกอย่างหนึ่งอะค่ะคือเบิงทุกมือเบิงก่อนสิขุดเลยก็คือพอคำเดือง
เออครับ ครับ พ่อคำเดือง
ค่ะพอคำเดืองคือได้การปลูกต้นไม้ที่คืบต่อคืบปลูกที่ถ้าได้แห่งดี
อืม ครับ ครับผม
จะ
อืมแล้วการที่เราตัดสินใจที่มาขุดแล้วนี่
ประมาณนี้
ก่อนที่เราสิฝ่าฟันอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือเจ้าของที่นี่ลำบากบ่คุณพ่อกับคุณแม่
<laughs> กะแลกด้วยน้ำตาค่ะ
แลกด้วยน้ำตาติสวัสดีครับพ่อ
ค่ะ
ครับ
ไปไสมานี่
ไปสับหน่อไม้
ไปสับหน่อไม้ติ
<laughs> ครับ
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้หยังล่ะหน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวาน
ครับ
มันหวานอีหลีติ
ครับ
สับให้ผู้ใด
ให้ผู้ใดผู้
สับไปแกงเพราะว่าบ่าวยุทธอยากถามแน่ว่าเป็นจั่งใดความรู้สึกที่
<laughs>
ลูกเต้า เฮ็ดโคกหนองนาและเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่เป็นจั่งใดความรู้สึกพ่อ
ไอ้ก็ดีใจอยู่ล่ะเฮ็ดลูกพ่อมาเฮ็ดให้เบิ่งก็พร้อมที่สิดีใจอยู่ดีใจนำ
อืม ครับ อ๋อตอนขุดใหม่ๆเด้เอาตอนขุดใหม่ๆแมคโครจกรวยๆนี่เป็นจั่งใดตอนนั้น
ใจบ่ดี
ใจบ่ดีใจตอนนั้นเป็นจั่งใดเอา
เออ ใจ มันเฮ็ดให้เสียให้เสียหน้านะคิดว่า
อ๋อติ
บ่ได้มีหน้าเฮ็ดกินดอกมึงเฮ็ดจังซี่น่ะว่า
ครับ
สิมาจ้างเขาถมมันนี่เบิดหน่อยเลยซั่นดอก ว่ากับลูกเว้ากับลูก
เว้ากับเขาน่ะ บัดนี้เป็นหยังพ่อคือยังอนุญาตให้ลูกขุดอันนี้
ไอ้ ลูกเขาว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่นว่าสิพาเฮ็ดก่อนตายเพิ่นน่ะว่า
สิเฮ็ดให้เบิ่ง อ๋อเอาพอตัดสินใจเลยติเพราะว่าลูกก็ว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยพู้นเดะ
ครับ ลูก เขาก็ว่าเขาเฮ็ดได้เขาสิคอยมาจอบเอาดอกเขาว่าเนาะเขาสิมาเบิ่งเอาว่าเขาว่าจั่งซั้น
ครับ อื ม
ก็เลยตกลงให้เฮ็ด
ครับ
ครับ
ตกลงให้เฮ็ดเลย
ครับ
มื้อมานั่งแมเบิ่งแมคโครขุดรวยๆนี่แทบสิไห้เลยแม่นบ่
โอ้ ยใจบ่ดีแล้ว
ใจสิ
<laughs> ใจบ่ดีย้าน
ครับผม
ครับย้านมันเบิดนา
แม่นจากมื้อนั้นถึงมื้อนี้มื้อนี้ได้เป็นจั่งใดหั้นนี่
<coughs> มื้อนี้ดีใจอยู่
เป็นจั่งใดพ่อ
เห็นต้นกล้วยต้นไม้ก็เขียวงามก็ดีใจ
โอ้ติ
ครับ
โอ้มีต้นไม้ต้นกล้วยเขียว
เขียวงามก็ดีใจขึ้น ดีใจอยู่
อ๋อในน้ำก็มี
ในน้ำก็มีปลาแหน่
โอ้ในนาก็มีข้าว
ในนาก็มีข้าวก็เลยดีใจ
โอ้คันนาพ่อก็มีหนึ่งได้ของอยู่ของกินเด้
ครับมีต้นไม้ต้นม่วงต้นมีต้นมันก็มีเบิดนะ
ครับผม
ครับก็รู้สึกว่าดีอยู่
อุดมสมบูรณ์บ่พ่อ
อุดมสมบูรณ์ครับ
เอาเรามือที่ว่านั่งเบิ่งแมคโครเลยพ่อสิอยากนองให้
ฮ้องไห้
กับมื้อนี้เด้เป็นจังไดนี่
กับมื้อนี้ กับมื้อนี้ก็ดีแล้วมันดีใจอยู่
เด้
แต่มื้อนั้นอยากฮ้องไห้อยู่เห็นแมคโคร <laughs> เห็นแมคโครขุด
<laughs> โอ้ คันพ่อบ่อนุญาตให้เขาเฮ็ดมื้อนั้นนี่มันสิมีจังซี่บ่
บ่ครับบ่มีหยังบ่มีหยังบ่เห็นหยังเลยมันถอยเห็นแต่นายามเขาเห็นแต่เขา
เด้ แม่นบ่ โอ้
นี่เห็นหลายแนวอยู่นี่ต้นไม้ต้นไหล
เฮ็ดหลายแนวติ ครับ
แนวอยู่แนวกิน
คันเห็นมันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นี่พ่อลูกถามเนี่ยตอนนี้อายุหลายปานใดแล้ว
ครับ 74แล้ว
74แต่มันงามแล้วมันมีความอุดมสมบูรณ์ปานนี้อยากย้อนอายุเจ้าของได้ส่ำใด
อยากย้อนลงไปจัก25 ปีนี่ละ
เป็นหยัง
มันสิได้เฮ็ดตอนตัวมันสิมีกำลังเฮ็ดนะ
เตี้ย
<laughs> เดี๋ยวนี้มันบ่ไหวนะมันเฮ็ดบ่ไหว
โอ้
คือแรกๆเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่ามาขุดนาเฮาถิ่มประมาณนี้ค่ะแล้วคนตอนขุดแรกๆน่ะ
ครับ ครับ
คนที่มาเบิ่งเพิ่นก็บอกว่าโอ้บาดนี้ละเนาะเจ้าสิได้ไห้นำนา ยายพ่อ
ครับ
พ่อใหญ่เจ้าสิได้ไห้นำนาเจ้าขุดแล้วเจ้าสิมีเงินถมบ่เพิ่นว่า
อ๋อหอนเถาะ
ค่ะ แต่ว่าพอแต่มันผ่านไปเนาะเริ่มมีตะไคร่มีหยังเพิ่นก็ไป
ครับ
กลแง่กลหยังมาปุ๊บกะ มาขอตะไคร่อยู่นี่แหละค่ะไปพัดแง่ <laughs> ไปเอาอยู่นี่ค่ะ
แวะเอาอยู่นี่ อ๋อค่าตะไคร้ก็อยู่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อเอาล่ะพี่น้องนี่ใส่ความพยายามโดยเฉพาะวันหยุด
ค่ะวันหยุด
เนี่ยมาดูแลสวน
ค่ะ
เดี๋ยวโดยปกติแล้ววันธรรมดาผู้ใดดูแลให้
เป็นพ่อกับแม่ค่ะเพิ่นก็เพิ่น
พ่อกับแม่คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ74ปีค่ะ
74 ปี
แม่77ค่ะ
77 ปีก็เฮ็ดด้วยกำลังของเพิ่น
ค่ะ ค่ะแม่นตามของเพิ่นก็สิบ่งามปานใดแต่ว่าก็ต้นไม้เฮาก็ปลูกให้เทวดาดูแลแหน่เนาะค่ะก็บ่ทันได้มีระบบน้ำ
เฮ็ดตามกำลังเพิ่น ครับ ครับ ครับผม
ตอนที่เฮ็ดปี64 ค่ะ
ครับ อ๋อตอนนี้ได้กี่ปีแล้วก็
เข้าปีที่3ค่ะ
เข้าปีที่3ตินะครับเดี๋ยวเข้าปีที่ 3เดี๋ยวสิขออนุญาตน้องนินพาพี่น้องไปเบิ่งว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นจังไดนับจากมือเริ่มต้นในการขุดลงมือทำ
เข้าปีที่ 3 ค่ะ
ขออนุญาตพาไปได้บ่ครับ
ค่ะได้เลยค่ะไปค่ะ
ไปเชิญเลยครับไปทางไหนก่อน
ไปทางไหน ทางนี้เนาะ ทางไหน
ไปเลยครับแล้วแต่
ทางนี้อ้อมไปไทยก็แล้วกัน อันนี้มันก็บ่มีหยังหลายค่ะ
น้องนินพอรถแมคโครแล่นออกจากแปลงเฮาปุ๊บนี่น้องนินเริ่มต้นจากอิหยังก่อน
คุมฟางเลยค่ะ
คุมฟางเดี๋ยวเป็นหนังคือคุมฟางครับ
คุมฟางเลย ขั้นแรกนี่คือเฮาต้องรักษา ความชื้นของดินเพราะว่าขุดเข้ามาแรกๆนั่นก็คือ
ครับ
มันดินมันสิชื้นอยู่แม่นบ่ค่ะแล
อืม้
วอันนี้คือนินหายาแฝกบ่ได้เด้อพี่น้องหายาแฝกบ่ได้แต่ว่าก็คือเตรียมตะไคร้ไว้ค่ะ
ครับ ครับ
นี่เตรียมตะไคร้ไว้หลายเติบ ค่ะเตรียมไว้หลายเติบค่ะนี่ก็
อ๋อ ครับ แล้วสาหน่วยนี่นี่สา ที่เขาขุดเป็นบ่นี่
แม่นค่ะ
อันนี้เลิกจังเมตรนี่กว้างจังเมตร
ลึกประมาณ5 เมตรค่ะที่จริงอยากได้6
ครับ
เมตร ค่ะที่จริงอยากได้6 เมตรแต่ว่ามันบ่ได้เพราะว่าแมคโครมันลงบ่ได้
อ๋อ ครับ
ค่ะกับประเมินจากน้ำแล้วก็น่าสิอยู่ถึงปีกะบกบ่เบิดเด้อค่ะก็อยู่ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ2
อ๋อ
เมตรหน้าแล้งค่ะสำหรับหน้าแล้ง
ครับผม บ่บกเป็นบ่
บ่บกค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเฮาคำนวณตามศาสตร์พระราชาเลยค่ะ
ครับอันนั้นผู้ใดคุณพ่อบ่
ค่ะ คุณพ่อค่ะนั่งเฝ้าปลา
เราเห็นหยัง
<laughs> เอาปลา
อ๋อคุณพ่อสิว่านแหติโอ้นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
มุมนี่สวยค่ะ
นี่มีอยู่มีกินนี่คุณพ่ออยากกินปลากะมาเอาหม่องนี้เลย
แมนค่ะแมน
นี่คือข้างอาหารเนาะ อ๋อไปเบิ่งต่อ
ค่ะไปต่อ อันนี้เฮาบ่แต่แถวนี้นี่จริงๆแล้วฟางมันย่อยเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้น้องนิ้นเอาต้นหยังมาปลูกครับนี่
กฐินเทพาค่ะโตเร็ว
กฐินเทพาติ โอ
ค่ะเป็นไม้ชนิดแรกที่เลือก
้ ครับ
เบิ่งจากพ่อคำเดืองล่ะค่ะเลือกเพราะว่าเขาโตเร็วมันเป็นไม้ใส่ซอยได้กิ่งก้านเขาก็เอาไปเฮ็ดถ่านได้ค่ะ
ครับ
ถ้าเฮาหลอลงเลยพี่น้องแบบนี้แต่อันนี้บ่ทันได้มีเวลาหลอปานใดก็คือ
ล้อนี่คือหยัง
มันใส่ประโยชน์หลอนี่คือ เขาเรียกอะไรนะสางกิ่งค่ะ
สางกิ่งบ่อ๋อสางกิ่งพี่น้องอ๋อเอาขันสางกิ่งน้องนินบอกพี่น้องเนี่ยกันน้องนี่สางกิ่งกฐินเทพานี่เขาต้องเฮ็ดล้อแบบใดล้อ
ค่ะ นี่สางเลยค่ะนี่สางประมาณนี้ค่ะตามนี้เลยค่ะ
อ๋อตามนี้เลยเห็นบ่ อ๋อ ต้อง
ก็เหลือไว้ จักหน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นกิ่งแขนงเนาะ
สาลงประมาณค่ะกิ่งแขนงสางลงเขาลำต้นเขาสิได้ตรง ค่ะ
ต้องมีดคมๆเนาะขันมีด
ต้องมีคมๆค่ะ
บ่คมนี่มันสิลิเด้บ่
แม่นมันสิรีแบบนี้พี่น้องมันสิรีแบบ
ครับ อ๋อนี่เนาะ
ค่ะนี่มันสิเป็นแบบนี้
นี่เด้อ ครับ
ค่ะนี่บ่ลง
อันนี้จักปีแล้วก่อน
อันนี้2 ปีค่ะเขาปีที่ 2
2 ปี ตอนปลูกใหม่ๆนี่เฮาน้ำใส่หดน้องนิน
พี่น้องอยากสิบอกว่า
เป็นจังไดบอกพี่น้อง
อันเข็นน้ำจากพุ่นเด้อค่ะจากสาอีกหน่วยหนึ่งห่าง200 เมตร
เข็นจังได
เข็นใส่รถเข็นหน่อยๆใส่ถังมาไหมค่ะ
อ๋อบ่
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ตอนนั้นขุดใหม่ๆมันบ่ทันได้มีน้ำเนาะพี่น้องแต่ว่าบัดนี้พอตอนหน้าฝนฝนตกมาปุ๊บกะเฮาก็เลย
ครับ
เอาลงไปตักไหมค่ะเอาถัง
ครับ
ตักแล้วก็ขึ้นมาหด
อ๋อพอฝนตกมาปุ๊บน้ำในสระนี่มันเริ่มมี
ค่ะมันเริ่มมีประมาณ บ่ถึง2 เมตรพี่น้องเฮาก็ย่างลงไปเกือบ4
อ๋อ
เมตรเนาะ
ครับ
เพราะว่าสามัน5 เมตร
ครับโอ้นี่อันนี้ต้นพะยุงเนาะ
ค่ะ อันนี้ต้นพะยุงค่ะปลูกพร้อมกันกับกฐินเทพา
เห็นบอกว่ามีต้นพะยุงป่าดั้งเดิมก็มีแม่นบ่
แมนค่ะตรงนี้เป็นป่าตั้งเดิมของพะยุงตั้งแต่พอยังหน่อยอยู่เพิ่นเว้าสู่ฟัง
มองนี่ อ๋อ ที่เป็นจังไดคือว่าจั่งซั่น
ก็คือตะกี้หม่องนี้มันสิเป็นโคก
ครับ
ค่ะเป็นโคกเราถามพอเพิ่นว่าตอนเฮาก่อนเฮาสิขุดน่ะหม่องนี้พื้นที่มันเป็นอีหยังเพิ่นว่ามันเป็นป่าพะยุงทั้งหมดเลย
ครับ แม่นอยู่พอเราเมื่อกี้นี่บ่าวยุทธยางมาพะยุงต้นนั้นนี่เห็นบอกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่นิ่นเกิดมานี่คือเห็นต้นเล็กๆแม่นบ่
แม่นค่ะต้นน้อยๆ
อ๋อ ตอนนี้
ใหญ่แล้วโอบ
ใหญ่โอบใหญ่แล้ว
<laughs> โอบใหญ่แล้วค่ะ
อ๋อนะครับ
ไปต่อค่ะ ค่ะ
แล้ว คือยังเห็นบ่ค่อยพังบันไดพวกหน้าดินหน้าหยังนี่มีวิธีการดูแลจั่งใด
ก็ใส่ตะไคร้ค่ะตะไคร้นี่นิ้นปลูก3ชั้นเลยเด้อพี่น้อง
จั่งใดครับจั่งใด
ปลูก3ชั้นเลยอ้ายก็คือชั้นแรกเขาปลูกตรงนี้
ครับ
แล้วก็ไปปลูกเบิมที่2อะค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ไปปลูกปลายเบิมอะค่ะ
อืม
เพราะว่าพื้นที่เป็นดินทรายเนาะมันก็เลยบ่ถ้าเขาปลูกตะไคร้ไว้มันสิรักษาหนาดินค่ะ
ครับ อืม
บวกด้วยหุ่มฟางด้วยนะคะ
อ๋อห่มฟางพร้อม
ที่เขาอยู่ก็คือมีหนาเท่าไหร่ก็คือหุ่มให้หนาเท่าที่แบบเท่าที่เขาหาได้ค่ะ
ครับ อ๋อ
ห่มลงไปจนถึงตะพัก2ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่จะห่มแบบนั้นเวลาดินมันซาลงไปอ่ะถามว่าดินมันไหลลงไปบ่ไหลลงไปพี่น้องแต่ว่ามันสิไปคาฟางไหม
อ๋อ
ค่ะตอนแรก ค่ะ
เพราะว่าช่วงแรกคือดินเขายังหลวมอยู่
แม่นค่ะยังหลวมแม่นค่ะ
ยังบ่ทันได้แน่น อื ม
แต่ว่าที่ตอนแรกนี่เฮาปลูกตะไคร่นี่ก็คือมันจังไดมันก็ตะไคร่ซอยบ่ได้อยู่แล้วเพราะตะไคร่มันบ่ทันได้เติบโตเนาะ
บ่ทันได้โตบ่ทันอืม
ค่ะจังไดฟางน่ะก็คือเป็นสิ่งเดียวที่ซอยของสวนป่านาร่มเก้าตอนขุดตอนแรกได้ค่ะ
อ๋อครับ อ๋อ
ยิ่งคุ้มแห่งหนา
ครับ
ค่ะ
แล้วสาของเราเนี่ยมันมีทางน้ำเข้าน้ำออกบ่
บ่มีเลยค่ะอ้าย
แม่นบ่
บ่มีเลยค่ะก็คือน้ำเขานี่
อ๋อ
อาจจะเป็นซึมนิดๆเนาะจากพื้นที่สูง
อืม
ไม่มีทางน้ำเข้าแล้วก็ไม่มีน้ำออก
ครับเพราะว่าที่เราเนี่ยมันเป็นที่สูงเนาะ
ค่ะ ที่สูงค่ะที่สูง
ที่สูงพี่น้องถ้าเกิดว่าจะเข้าก็คือเข้าตามธรรมชาติ
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าบ่มีระบบชลประทานเลย
บ่มีเลยค่ะ
แต่ว่าทางน้ำออกมี
มีค่ะ
อ๋อ
มีน้ำออกตอบ ไปมึงพี่น้อง
แล้วดินของเขาเนี่ยพอขุดออกมาแล้วมันเป็นดินแบบใดครับนี่
ดินเหนียวปนทรายค่ะ
ดินเหนียวปนทรายติ
ส่วนมากจะทราย
โอ้แต่ว่าต้นไม้เขาเติบโตดีเนาะ
ค่ะ
อ๋อเบิ่งกัน
คุ้ม
น่ะ อ๋อ
ที่เติบโตก็อาจสิเพราะว่าทีมขุดต้องชื่นชมทีมขุดค่ะเพิ่นเลาะหน้าดินออกให้ก่อน
ครับ อื
ค่ะเพิ่นเลาะหน้าดินออกให้ก่อนกองไว้
ม ครับ
กองไว้แล้วแบบว่าบ่อยแต่เวลาเกลี่ย พื้นนะคะเกลี่ยพื้นทีมขุดเพิ่นสิเอาหน้าดินที่เพิ่นขูดไว้ข้างบนนะคะที่มันมีสารอาหารมาโปะให้
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ก็ผู้ใดเริ่มสิขุดเนาะพี่น้องก็แนะนำค่ะถ้าเฮ็ดได้ก็ดีค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะเพราะว่าเฮาก็ต้องบำรุงดินใหม่ถ้าเกิดว่าเฮา
ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องบำรุงดินใหม่แม่นบ่
แม่นบำรุงดินใหม่ค่ะ
ของนินมีวิธีการบ่ในการบำรุงดินใหม่
ก็คุ้มฟางแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก
อ๋อ
ค่ะมีเท่านั้นเพราะว่าแล้วก็ใบเศษใบไม้
ครับ
ที่เฮาตัดแต่งออกมาเฮาก็โปะเข้าไป
ครับ
พยายามอย่าเผา ค่ะ
อืมจังไม้นี่น่าปลูกเนาะน้องนินพาพี่น้องข้อยเบิ่งนิดนึงนี่ครับนี่กฐินเทพานี่
แม่นค่ะ
อันนี้ปลูกพร้อมกัน3ปีแม่นบ่
ปลูกพร้อมกันเลยค่ะ
ป้านินเขาไปยืนเบิ่งนะ นี่พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ
สวมหัว
คันบ่ปลูกมื้อนั้นบ่ได้แน่นอนบ่
ค่ะบ่ได้
โอ้
ค่ะ ใหญ่
ครับ
ดีใจ
ตอนที่นินปลูก
2 ปีกว่าๆ
ตอนที่นินเฮ็ดนี่มี ภาวะในเรื่องของโรคระบาดบ่ช่วงนั้นโรคระบาดบ่
บ่ค่ะอ๋อโควิดมีค่ะ
โควิด แม่นบ่
ขุดกับ
อ๋อ
โควิดก็พอดีแต่ว่าบ่ได้มาเด้อค่ะแต่ว่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เดินทางก็คือก็ลอยมาเอาพี่น้อง
โอเค ครับ ครับแต่ว่าพูดถึงว่าคันเฮาเฮ็ดไอ้แปลงนี่เสร็จแล้วใน3ไร่นี่คันพูดถึงมีโรคระบาดนี่ตรงนี้สามารถที่สิเป็นหลุมหลบภัยเฮาได้บ่
<laughs> ค่ะวันหยุด โอ้ได้สบายเลยค่ะ
แม่นบ่
พ่อกับแม่ก็มาอยู่นี่ค่ะบ่แม่นแต่คนกรุงเทพเด้อค่ะเพราะว่าคนในหมู่บ้านเพิ่นก็ติดเนาะ
อ๋อที่ อ
พ่อกับแม่ก็เลือกืที่จะมาอยู่สวน
ม อื
ค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงโรคระบาดแล้วก็มีตะไคร้มีข่าก็มาตึกปลาต้มกินอิหยังอยู่นี่ล่ะค่ะค่ะ
ม อ๋อ กลายเป็นคลังอาหารเลย
แม่นค่ะ
กลายเป็นหลุมหลบภัยในครอบครัว
เราก็หลีกเลี่ยงโดยการที่จะไปพบปะผู้คนได้น้อยลง
เอาตอนนั้นนินเฮ็ดงานอยู่สมุทรไอ้สาครบ่
สาครค่ะ
ตอนที่โรคระบาดเนี่ยเฮาอยู่จั่งใด
แม่นค่ะ ก็อยู่ในห้องล่ะค่ะ
ห้อง
ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆก็
จักตารางเมตร
<laughs> บ่ถึง 30น้อยๆค่ะ
อ๋อ <laughs> เออ
ก็อยู่หันเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เดินทางกลับเนาะค่ะ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
เฮ็ดหยังก็บ่ได้จริงๆก็อยากกลับมาแต่ว่าพอแต่มันคลายแหน่ก็มีแอบมาบ้างค่ะ
อื ม ครับ
แอบมาอยู่สวน มาก็บ่ไปยุ่งกับไผก็มาเข้าสวนก็มานอนมาเฮ็ดกินอิหยังอยู่นี่ค่ะ
อืม ครับเห็นบอกว่าความรู้สึกที่ว่าเฮาอยู่เฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพนี่เห็นบอกว่าเฮาเกิดความเบื่อที่ว่าเฮาเฮ็ดแบบเดิมๆแล้วบัดนี้พอมาอยู่สวนแบบนี้เนี่ยความรู้สึกเป็นจั่งใด
เบื่อ ค่ะเบื่อ บ่อยากกลับค่ะ
แม่นบ่
บ่อยากกลับเลยค่ะเพราะว่าตื่นเช้ามาเฮามันสังคมแข่งขันเนาะ
อ๋อ ครับ
มันได้เงินก็จริงแต่ว่า อย่าลืมพี่น้องมันค่าใช้จ่าย
อืม
แม้แต่น้ำเฮายังซื้อกินค่ะ
อืม
ข้าวเฮาก็ต้องซื้อกิน
ครับ
ค่ะค่าน้ำค่าไฟเฮาก็ต้องเสียแต่ว่าอยู่นี่ค่าไฟเสียแต่ว่าน้ำเฮาก็ใช้ใต้ดินเนาะ ถ้าเฮาจริงๆแล้วอ่ะถ้าแนะนำถ้าผู้ใดบ่มีหนี้
อืม
ก็น่าเฮ็ดค่ะ
สร้างควบคู่กันไว้
แม่นค่ะควบคู่กันไป
อืม ซ้ำมี
ค่ะ สามีค่ะแม่นค่ะ
คนดูแล <laughs> คืออย่างตอนนี้เนาะนี่คุณพ่อกำลัง ไอ้ หาอาหาร
ทำความค่ะ
แลง
แม่นค่ะ
ไปเบิ่งต่อ อันนี้คือเฮามีสระจักหน่วยก่อ
มีอยู่หน่วยหนึ่งค่ะแต่ว่ามีข้างล่างหน่วยหนึ่งค่ะเป็นของแม่
หน่วยหนึ่งเด้ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็คลองไส้ไก่เฮาขุดรอบเลยแม่นบ่คือจั่งใด
แม่นค่ะขุดรอบ
อ๋อ โอ้แต่นี่เป็นต้นไม้ธรรมชาติเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะเขาเกิดอยู่พื้นที่นี่เลยเหลือไว้ค่ะ
อันนี้ ต้นสาดแน่นอนบ่นี่
แม่นยางเหียง
อ๋อต้นสาดเนี่ยพี่น้อง
หรือต้นสาดพี่น้องแล้วก็ มีไผ่สร้างหมุน ที่เริ่มปลูกค่ะ
อ๋อเนี่ย
ปลูกอยู่10ต้นอันนี้คือไอเดียเกิดจากพ่อคำเดืองค่ะพี่น้อง
ครับ จั่งใดครับ
เพราะว่าพ่อคำเดืองเฮ็ดแปลงที่2บอกค่ะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแปลงเครื่องไม้บวกไหม
อ๋อ แม่นๆๆครับ
นิ้นก็เลยได้ไอเดียจากเพิ่นว่าหม่องหันอ่ะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสุ่มไผ่
ครับ
โดยการที่ปลูก ไผ่สร้างมน
ครับ
นิ้นก็เลยซื้อไผ่สร้างมนติดต่อซื้อจากน้องฟ้าไผ่สร้างมน
อ๋อ
ค่ะอยู่สกลนคร
ครับ
ซื้อมา10ต้นก็เลยปลูกให้มันสิมาให้มันเป็นสุ่ม ซุ้มไผ่ขึ้นตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในบริเวณนี้แม่นบ่
แม่น หนูก็สิมีจินตนาการ ถ้าพี่น้องแวะเข้ามาก็น่าจะต้อนรับตรงนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
กำลังใหญ่ครับพี่น้อง กำลังใหญ่
ไผ่ซางมุ่น
ไป พูดถึงยางเหียนนี่เนาะ นี่ก็คือ
บ่ให้ขุดออกได้เลยค่ะ แม่นค่ะให้จ่งไว้นี่ค่ะ
อ๋อ ที่เฮาเห็นตามไอ้หัวไร่ปลายนาแล้วไปที่นี่ แม่น ตามไฮ่นานี่ที่มันบ่เกิดเพราะว่ามีการไถนาอยู่ตลอดในฤดู
แม่นค่ะมีการไถ แม่น
ครับ โอ้ คุณพี่น้อง
นี่ค่ะ
คุณพ่อกำลังปลดปลาอยู่คุณ ปลา เอาตัวใหญ่เด้อพ่อเด้อ ตัวน้อยๆปล่อยมันนะครับ
ไปต่อค่ะ
แม่น จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ มื้อนี้ได้เป็นจังได๋ฮะ
มื้อนี้ดีใจอยู่
เป็นจังได๋พ่อ
เห็นต้นกล้วยต้นไม้เขียวงามก็ดีใจ
โอ้ ที่
ครับ
โอ้ มีต้นไม้ต้นกล้วยเขียว
เขียวงามก็ดีใจขึ้น ดีใจอยู่
อ๋อ ในน้ำก็มี
ในน้ำก็มีปลาแน่
โอ้ ในนาก็มีข้าว
นาก็มีข้าวก็เลยดีใจ
โอ้ คันนาพ่อก็มีนั่นได้ของอยู่ของกินเด้
ครับ มีต้นไม้ต้นม่วงต้นมีต้นมันก็มีเบิด
ครับผม
ครับ ก็รู้สึกว่าดีอยู่
อุดมสมบูรณ์บ่พ่อ
อุดมสมบูรณ์ครับ
เอาเรามื้อที่ว่านั่งเบิ่งแมคโครเลย พ่อสิอยากฮ้องไห้
ฮ้องไห้
กับมื้อนี้เด้เป็นจังไดนี่
กับมื้อนี้ก็ดีแล้ว มันดีใจอยู่
เด้
แต่มื้อนั้นอยากฮ้องไห้อยู่ เห็นแมคโคร
<laughs>
เห็นแมคโครขุด
โอ้ คันพ่อบ่อนุญาตให้เขาเฮ็ดมื้อนั้นนี่ มันสิมีจังซี่บ่
บ่ครับ บ่มีหยัง บ่มีหยัง บ่เห็นหยังเลยมันเถอะ
แม่นบ่
เออ เห็นแต่นายามเขา เห็นแต่เขา
โอ้
นี่เห็นหลายแนวอยู่นี่
เห็นหลายแนวติ ครับ
แนวอยู่แนวกิน
คันเห็นมันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นี่ ครับ พ่อลูกถามเนี่ย ตอนนี้อายุหลายปานใดแล้ว
74 แล้ว
74 แต่มันงาม แล้วมันมีความอุดมสมบูรณ์ปานนี้ อยากย้อนอายุเจ้าของได้ส่ำใด
อยากย้อนลงไปจัก 25 ปีนี่
เป็นหยัง
มันสิได้เฮ็ดตอนตัวมันสิมีกำลังเฮ็ดนะ
เตี้ย
เออ <laughs> เดี๋ยวนี้มันบ่ไหวนะ มันเฮ็ดบ่ไหว
โอ้ เอา คันอยากบอกลูกเต้าหรือว่าอยากบอกไอ้พ่อแม่ของลูกที่สิมาขอเฮ็ดคืออย่างลูกสาวนี่ สิบอกพ่อแม่เพิ่นว่าจั่งใด
คันมาถามเถอะ
แม่น
ก็สิว่าแนะนำให้เฮ็ด
ให้เฮ็ดเลยติ
เออครับ เฮ็ดคือนิลเฮ็ดว่าจั่งซี้ล่ะ ให้เขาเจ้าเฮ็ดนำอยู่ครับ
ครับผม
แต่ว่าเขาเจ้าจักสิเฮ็ดนำบ่เฮ็ด
ครับ คันเฮ็ดแล้วมันก็มีอยู่มีกินแบบนี้
ครับ
อ๋อ เอา คันผู้ที่เฮ็ดเด้พ่อ แต่เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใด เพิ่นต้องอยู่สวนบ่ หรือว่าเฮ็ดแล้วต้องปล่อยถิ่ม
แต่ว่าก็อยากอยู่สวนนั่นล่ะ บ่ได้ปล่อยถิ่ม อยากดูแลอยู่
ครับ
ให้มันดีขึ้น
ครับผม เพราะว่ามันดีเนาะ
ครับ
เฮ็ดโลดแม่นบ่
ครับ ก็แนะนำให้เขาเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะแต่เขาเจ้าจักสิว่าจั่งใด
ครับผม
เขาเจ้าก็มาเบิ่งหลายคนอยู่
ครับผม เอา พ่อฝากเป็นกำลังใจพี่น้องแหน่
เออ คันจั่งซั้นก็ให้พี่น้องอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนำ
ครับ
ครับ เอาตัวอย่างนิลไปเป็นตัวอย่าง
ครับผม
เฮ็ดก็พอได้ขายก็ได้อยู่ได้กิน
ครับ โอเคครับผม ขอบคุณพ่อครับผม สวัสดีครับ
ครับ